กาญจนบุรี
อันเวีย
กาญจนบุรีมี มีอะไร
มีจุนรถ
กว้างเลยอ่ะ ไหนว้าวก่อน ไหนน้ำชี้น้ำนี่ นะ
กินอะไรลูก ไอติมเหรอ อ้ำสตรอเบอรี่เหรอ อ้ำ
สตรอเบอรี่ไม่เอาแล้วหนูจับเละไปหมดแล้ว อันเดียวนะ
ไปได้ อุ้ย
น่าเสียงเรือ
อืม ว้าวจะจึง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 จะจึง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 
โอ้ยเรือไอ้แต๊ดของพี่จีเรือไอ้แต๊ดนะ โอ้ทางนี้ดิ โอ้ย โอ้ยน่าน่าเรือกำลังมา
อาบัน
สะพานมอญ
อันดาบน
อ๋อสะพานมอญมีอะไรสะพานมอญมีอะไร
มีระยัก
มีเรือยักษ์เหรออ๋อมีเรือยักษ์ อ่ะส่งให้ค่ะจบ เออ รองเท้าให้หนูว่าไหม เรือ เรือยักษ์มีปลาวาหวายด้วยนะ ปลาวา